เดี๋ยวร้านนี้อร่อย
สั่งมาแค่นี้เหรอวะ
จะสั่งอะไรก็สั่งเพิ่มมาดิเอาอะไรไหมปลาดุกย่างพอไหมน่ะ
อุ้ย เอาส้มไหมพี่
แจ๊ดเฮ้ยมึงกินเนื้อเดี๋ยวก็เละหมดเลยแจ๊ด
ยกไปทั้งตัวเลยไหมเอาหักตัว มันเป็นช้อนไม้
แล้วแกะตัวนี้ดิ
นั่นแหละย่างใหม่ๆร้อนๆน่ะ
นุ้ยจ๋า
อะไร
อันนี้นะพี่ น่าทานเลยนะฮะ
อะไรเนี่ย
สาริกาอุดอุด
เฮ้ยอะไรวะสาริกาอุดอุด
สาริกาก็คือ
นก
เขียด
นกสาริกา
น้ำตก
อ๋อน้ำตกสาริกา
อุดอุดก็หมู รวมเป็นสาริกาอุดอุด
อ๋อ
อันนี้ทีเด็ดเลย
นี่
นี่ตอนนี้นะจะไปซื้อกระหล่ำนะอยากซื้อถูกๆนะไปซื้อที่เดอะมอลล์เลย
เฮ้ยกระหล่ำเดอะมอลล์ถูกเหรอ
พี่ขับรถผ่านเห็นป้ายข้างหน้าป่ะ
เขาว่า
เดอะมอลล์รถกระหล่ำ
กระหน่
ำรถกระหน่ำรถกระหน่ำเฮ้ยแม่ค้า
แม่ค้ามีอะไรกินอีกไหมเนี่ย
แกล้งเขาป่ะเนี่ยนี่แกล้งตำมาป่ะเนี่ยพี่สั่งส้มตำไปนะ
ก็เนี่ยส้มตำครับ
ไม่เห็นมีส้มสักใบมีแต่มะละกอตำ
พี่แต่ว่าปลาตัวนี้หายากนะ
หายากยังไงอะ
ปลาซ่อน
ปลาช่อนไหนนี่ปลาดุก
ของตัวเองยังไม่ดีไปกระซิบเขาอีก จะไปเอาหาอะไรเขาเล่นอีก
ให้น้องเขาได้มีของเล่นบ้างไง
ทำเป็นหัวเราะคิกคักคิกคักเลยนะรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในระบาดหนักแล้วนะ โทรมาทวงนู่นทวงตังทวงใครเป็นนงเป็นหนี้เป็นนั่นเป็นนี่ต้องระวังนะเห็นเบอร์แปลกๆมานี่นะ
โอ้พี่นุ้ยล่าสุดเมื่อวานผมรู้เลยเบอร์แปลกๆคอลเซ็นเตอร์โทรมาผมรู้เลยเบอร์แปลก
รู้ได้ไงวะ
0819 รอจุฬาออ่าง เบอร์แปลกผมไม่รับเลย
เบอร์หรือทะเบียนรถ
แปลกจริงๆ
พี่อันนี้คือไม่ได้เลยไม่ได้สาระเลยหนู
ยังไง
เมื่อวานอ่ะหนูเจอเบอร์แปลกเขาโทรมาหาหนูจี๊ดโทรมาเลยนะเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้ามือหวย เขาเป็นเจ้ามือหวยเขาบอกว่าเขาโทรมาทวงเงินเขาบอกว่าถ้าไม่คืนนะเขาจะขู่หนูเขาจะฆ่าหนูเลยหนูบอกว่าเฮ้ยพี่ทำอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะหนูไหว้แล้วหนูขอแล้วพี่
ขอให้เลิกโทรมาหลอกเถอะ
ขออีกงวดได้ไหมอ่ะ ทำไมไม่มีจริงๆอ่ะพี่มันโดนกินตลอดเลยอ่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วอันนี้ไปติดค่าหวยเขาแล้ว
ออกของพี่
เฮ้ยของนุ้ย
เฮ้ยเบอร์แปลกเว้ย ฮาไหม
เฮ้ย
ฮัลโหล กวนมันกวนมันกวนมัน ฮาไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ตอนนี้กำลังเรียนสายอยู่กับคุณเมธาฟ้าแวบๆอยู่หรือเปล่าคะ
เฮ้ยถูกตัว
มันว่าไงพี่
มึงก็ได้ยินกับกูเนี่ยแหละ
เปิด
โฟน
เปิดลำโพง
พี่เปิดลำพังเลย
ลำโพง
วางเลย
ใช่ใช่เมธาฟ้าแวบๆจ้า
ค่ะดิฉันจำปีสีดกดำนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพัสดุจากบริษัท J&J ค่ะ
อ๋อเหรอ
พอดีว่าดิฉันจะโทรมาแจ้งคุณว่าตอนนี้คุณมีพัสดุตกค้างอยู่ที่ด่านศุลกากรนะคะเป็นของผิดกฎหมายค่ะ
เฮ้ย
และเกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงินด้วยนะคะ
อุ้ยเอาอะไรมาฟอกอ่ะ
แฟบค่ะ
เฮ้ย
ลักษณะไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งข้าวปุ้น
เล่นตลกเล่นตลกไป
หยอกหยอกนะคะ
เอ้ยทำงานเหนื่อยไหมจ๊ะเนี่ย
เหนื่อยอยู่นะคะ
อยู่คนเดียวป่ะเนี่ย
อยู่คนเดียวค่ะ
เหงาไหม
นิดหน่อยค่ะ
เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังนะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์โดน
โดนแล้ว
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 กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน ขอบารมีของท่าน ช่วยให้ลูกนั้นโชคดี
พวงมาลัยพวงมาลัยพวงมาลัย
มันต้องเจอคนอย่างนี้
ถามที่ถามเป็นไงบ้าง
เป็นไงเสียงเป็นไงจ๊ะ
พอได้ค่ะพี่
เดี๋ยวฟังเพื่อนพี่
อ๋อเดี๋ยวพี่ร้องให้ฟังเพลงนะจ๊ะ ใจดำใจดำใจดำ กินเนี่ยไม่เปรี้ยว
ล้างคอกันล้างคอกัน
พี่เอาปลาดุกแย่ลิ้นไก่
ร้องเลยร้องเลย
ใจดำใจดำใจดำน่าดู ทั้งที่ไม่เอาละกูร้องไม่ตรงจังหวะ หยอกกันหยอกกันหยอกกัน
เป็นไงเสียงพอได้ไหม
ตอนนี้ทางเราได้ทำการบล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ้าวบล็อกอะไรอาจารย์
บล็อกเบอร์พวกมึงนี่แหละค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
คนจะทำมาหากินน่ารำคาญเสียเวลาชีวิตกูชิบหาย
เอาฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล มันต้องเจอแบบนี้ไอ้พวกคอลเซ็นเตอร์
ใช่
แก้เผ็ดได้เก่งนะเนี่ย
กูก็ไม่เห็นไฟกระพริบเฮีย
เฮ้ยเบอร์ตังค์อะ
ตังค์ไป
ใช่เนี่ยพี่บอลป่ะ
ของคุณของผมไม่
ในหน้าจอพี่ไม่ปิดเลย
ไม่ใช่
อ๋อใช้ตาสแกน
โอ้รุ่นนี้ใช้ตา
สแกนหน้าตาเลย
เบอร์โฟนพี่เบอร์โฟน
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ได้รับเลยบอก
ยังไม่ได้รับ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์แม่งหล่น
ไอ้พวกนี้มันจะเป็นยังไงคอลเซ็นเตอร์
สวัสดีค่ะดิฉันจำปีสีดกดำนะคะ
มีอะไรครับผมว่ามาได้เลยครับผม
คุณมีพัสดุติดค้างอยู่ที่ด่านศุลกากรนะคะ
ค้างกี่คืนฮะ
3 คืน 2 วันค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ3 คืน 2 วัน
3 วัน 2 คืนหรือเปล่า
นี่กระดาษถือบท
นี่จะน้องจ๋า
ค่ะ
น้องเนี่ยช่วยเรียกพี่ว่านายหน่อยสิครับ
นาย
เอาอีกครับ
นายจ๋า นายค่ะ นายค่ะ
นายมงคลด้วยลูกเอ้ย
ไอ้นาย เดอะ คอมเมเดี๊ยน
ฟังพี่นะน้องมาอยู่กับพี่ดีกว่าไหมเดี๋ยวพี่เนี่ยจะจ่ายเงินให้กับน้องเลย100,000
ไม่เอาหรอกไอ้โรคจิต
เอ้านี่มึงด่ากูเหรอมึงสวยตายแล้วมึงอะ เนี่ยต้องเจอแบบนี้พี่ผมวางหูไปแล้ว
ใครวาง
ผมวางหูไปแล้วพี่
มันไม่อยากวางแต่มึงก็รีบวาง
ต้องเจอแบบนี้พี่
ต้องโดนต้องโดน ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ย โถนู่น
สวัสดีค่ะ
ฮานอย
เอาเลขอะไรอีกอะ
ดิฉันจำปีสีดกดำนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพัสดุจากบริษัท J&J ค่ะ
เดี๋ยวไปดูจะไปดูนะ ใครพูดนะ
จำปีสีดกดำค่ะ
อีจำปีสีดกดำเหรอ
ค่ะ
ที่อยู่บ้านกวดป่ะ
เฮ้ย
เอาอีห่า
อ้าว
นี่อีจำปีสีดกดำกูไงคำปอยเขียวปีอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเขียวปีนะ
บอยบางพีเลิกกันนานเลิกกับผัว
โอ้ยนานแล้ว
ได้ไปเขียนบทที่ไหนผัวเนี่ย
ไม่ต้องพูด
แกคน แกคน
วางไปแล้ววางไปแล้ว
ยังไม่วาง
พี่อย่าเพิ่ง แล้วพี่ไปทำสีผมที่ไหนมา
เฮ้ย คอมพิวเตอร์แม่งอำคอมพิวเตอร์แม่งอำ
เย้สวัสดีครับ ไม่ได้แล้ว
ไอ้พวกนี้ต้องเจอแบบนี้
ใช่พี่
พี่นุ้ยก็โดนโทรมาแล้ว
ใช่โดนแล้ว
พี่บอลก็โดนแล้วตั๊กเองก็โดนแล้ว
เดี๋ยวกินอาหารแล้วก็เสร็จแล้วกลับละ
ได้พี่
น้องอย่างนี้สัญญาณโทรศัพท์โอเคฮะ เหรอ
เอาแจ๊สมากินให้หมดดิ
ฮัลโหล
อ้าวมีเหมือนกันนะ
ไม่มีเลยครับบอกเลยช่วงนี้ผมไม่มีจริงครับ
ไม่มีเงิน
ไม่มีบทพูดเฮียอะไรเลยเนี่ย โทรหากันหมดเลยไม่โทรหากูคนเดียวบ้าไปพี่ต้อยเฮ้ยปล่อยตัวจี๊ดมานั่งเหงาบ้าปะวะ วางบทเหมือนแกล้งเอ้ยโทรมาอะไรหน่อยสิ
แต่ถ้าโทรมานี่หาแน่ๆ
หาอย่างเดียวแหละให้ไปโทรมาเถอะ
เอาแล้ว เอาแล้ว
โอ้โหแค่โทรก็หา52
ฮัลโหล
ฮัลโหล
12ก็เท่าโหล
โหลอีแจ๊ดมึงอยู่ไหนเนี่ย
แค่นี้นะครับ
ใครโทรมาหาคุยต่อฮะ
อีแจงดิอีแจงโทรมา
เอาโทรว่าไง
โอ้ยนี่น่ากลัวกว่าคอลเซ็นเตอร์อีก นี่น่ากลัว
เฮ้ย นี่มันเสียงแท็กซี่วะเนี่ย
ไอ้แจ๊ดเมื่อไหร่มึงจะกลับบ้านมึงอยู่อุบลเหรอ
ไปพูดเลยทุกคำเลยสองสายแล้วเนี่ยมึงอะ
ปิดเครื่องเลย ปิดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพี่
เฮ้ยพี่นุ้ย
ฮัลโหล ไม่รู้มันปิดเองอะเออเอาเฮ้ย
ไอ้แจ๊ดมึงปิดเครื่องทำไม
ไม่ใช่แบตหมด
แบตหมดที่อะไร
อะไรนะฮะ ฮะ ฮะ ปิดเลยพี่ปิดเลย
ปิดเครื่องเลยเหรอ
ปิดเลยปิดเลย
เดี๋ยวปิดเดี๋ยวพี่เขาสงสัยพี่ดิ
เออใช่
ฮัลโหลพี่บอลเอามันมาคุยเดี๋ยวนี้พี่
มันเดินแต่งตัวหนู
แต่งตัวไปไหนก็นั่งอยู่ข้างมึงอะกูเห็น
โอ้แม่งมีตาทิพย์ว่ะ
มึงจะให้กูแฉไหมไอ้บอล
รับหรือเปล่า ไม่รับหรือเปล่าล่าสุด
ไอ้ทำสีผมผิด
ไอ้ตั้งกับพูดเองเลย
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ